สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับนะครับเข้าสู่โปรเจกต์แห่งความยิ่งใหญ่กับการขับเคลื่อนด้วยพลังของวัฒนกรรมอย่าง AI ครับที่มันจะเปลี่ยนแปลงโลกกับโมนาซึ่งตอนนี้ครับเขาได้มีการเปิดนะในส่วนของแอป The App ที่เราสามารถทำการขุดเพื่อรับ AirDrop ได้นะ และไม่อยากให้พลาดในโอกาสนี้ครับเพราะว่าพลังแห่งอนาคตนะครับกำลังจะมาเหมือนเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยในการขับเคลื่อนของ AI วิธีการนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถทำการขุดนะครับก็คือเราจะต้องทำการเชื่อมต่อโดยผ่านอีเมลครับก็จะมีแดชบอร์ดนะให้เราสามารถดูได้ครับเดี๋ยวแอดจะพาไปดูอีกทีนึง ในส่วนของโมนานะครับคืออะไรคือโครงการนะครับตัว DePIN นะครับแนวใหม่ที่สร้างขึ้นมาบน node ที่เป็นการขุดนะครับโมนานะครับโดยมีเป้าหมายนะครับในการบริจาคโครงสร้างนะครับพื้นฐานแบบกระจายอำนาจนะ ผ่านอินเทอร์เน็ตก็คือเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตนั่นแหละเป็นตัวช่วยในการที่จะประมวลผลหรือคำนวณต่างๆ ผ่านตัว node ของเราที่เราซื้อนะ ซึ่งตัว node นะครับก็จะมีการรับรายได้ตามนี้เลยครับก็คือ 1 ก็คือกระเป๋านะครับ step ที่ 2 คือรับรายได้ผ่านตัว DApp ที่เป็น cloud นะแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันให้กลายเป็น node ในการที่จะขุดเหรียญนะครับซึ่งเราสามารถทำการขุดนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องซื้อก็ได้นะแต่ว่าเราจะต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ย ไม่ต้องการที่จะเปิดเครื่องทิ้งไว้อยากแบบขุดแบบสบายๆไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถที่จะทำการซื้อ node แล้วก็ปล่อยขุดได้เลยครับ ในส่วนของการรับตัวเหรียญโทเค็นนะครับเมื่อเพื่อนนะครับสมัครเนี่ยก็จะได้รับนะครับเป็นตัวเหรียญโทเค็นกลับไปด้วยนะ การอ้างสิทธิ์จะอยู่ที่ 5% นะครับของมูลค่าที่ซื้อนะ โอเคทีนี้นะครับเราก็จะมาดูหน้าของโปรเจกต์นะครับเราต้องทำการเชื่อมต่อกระเป๋านะครับโซหรือจะเป็นกระเป๋า EVM นะครับก็คือเป็น Chain Ethereum นั่นเอง ในการซื้อนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดนะครับตรงนี้เลย เลือก Solana นะแล้วก็ ทำการกดซื้อครับถ้าสมมติว่าซื้อ5เนี่ยจะลดอยู่ที่ 5% ครับ ซื้อ10นะครับจะลด 10% แล้วก็ถ้าซื้อ100ครับลด 30% ครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลย15 โซโห ก็สูงอยู่นะ แล้วก็ในการที่จะทำการขุดนะครับอันนี้ก็คือ speed อยู่ที่ 2.3 นะครับ Browser Windows นะ อันนี้เนี่ยแอดได้ทำการซื้อไปแล้วนะครับอันนี้ก็กำลังขุดอยู่นะ นี่นะครับอันนี้คือขุดอยู่นะ total นี่นะครับ6 node นี่มี6 node นะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาซื้อกันได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับเราก็เลือก Solana เสร็จแล้วก็ทำการ Approve ครับแล้วก็กด Buy ครับซื้อ node เพียงเท่านี้นะก็เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มาดูฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้ได้ว่าเอ้ยพอเราขุดเนี่ยมันจะมีขึ้นมาครับเป็นตัวกราฟให้เราสามารถดูได้แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นรายละเอียด แล้วต้องบอกนะครับว่าตัว ที่มันลดอยู่เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถ้าเราซื้อเยอะนะก็ยิ่งคุ้มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็ต้องคำนวณแล้วแต่ทุนของเพื่อนๆด้วยนะครับว่า ประมาณเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีการเล่นคะแนนนะครับตรงนี้เลยนะสามารถกดเพื่อทำการ เชื่อมต่อคะแนนต่างๆได้ครับเอาจริงๆนะขายโหนดมันคล้ายๆ ตัวโปรเจกต์อันนึงเลยอันนี้ก็นี่นะครับ speed ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครนะครับชอบนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามานะครับลองเล่นกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้ที่เท่านี้นะครับใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับก็เข้ามานะครับเพื่อขุดได้ถ้าเกิดว่าใครอยากเปิดคอมเอาไว้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Layer 1ครับ ก็อันนี้มีคะแนนไหมครับถ้าเราล็อกอินมาเรื่อยๆก็คือเราเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆได้อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับยิ่งทำกิจกรรมมากนะครับเราก็ยิ่งมีโอกาสได้รับคะแนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆโอเคครับสวัสดีครับ